สมาชิกมวยหัวปีมวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูปีมวยไทยทุกท่านครับวันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมมวยหูปีมวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกท่อน้ำไทยลุมพินีที่เกี่ยวศึกท่อน้ำไทยนะซึ่งจะชกกันที่ เวทีตะวันนานะครับ วันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะทำการถ่ายทอดในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีก็คือหลังจากที่ช่องสามจบก็เปิดช่อง พี พี ที วี สามสิบหก ดูมวยชกกันสดๆได้ต่อจากเวทีตะวันนาเลยนะครับ <coughs> ซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นการเปลี่ยนแปลงเวลาถ่ายทอดใหม่นะ มวยในวันวันเสาร์เนี่ยจะมีมวยถ่ายทอดทั้งหมดเนี่ยสี่ช่องเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเวลาที่ทับซ้อนกันนะครับนะหลังจากที่จบช่องสามปุ๊บก็สามารถที่จะดูทางช่องศึกท่อน้ำไทยลงไปศึกท่อน้ำไทยได้ต่อทันทีในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับสำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube ผมบอกกับทุกท่านกันทุกครั้งว่าผมได้วิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถจะควบคุมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมวยช่องไหนนะครับ มาตรฐานการวิเคราะห์มวยของผมนั้นเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุดสำหรับผมแล้วนะครับนะไม่มีการ บอกว่าช่องนี้วิเคราะห์ เบาๆช่องนี้วิเคราะห์หนักๆแน่นๆไม่มีครับนะทุกช่องวิเคราะห์เหมือนกันหมดตามมาตรฐานของผมเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันจะแพ้ชนะแบบไหนอย่างไรก็คิดว่าคงจะไม่ว่ากันนะครับนะเพราะว่าผมได้วิเคราะห์ตามมาตรฐานทุกช่องแล้วนะครับแล้วก็การที่นักมวยคนหนึ่งจะชนะได้ก็จะต้องต่อสู้กันหลายอย่างครับทั้งบนเวทีล่างเวทีนอกเวทีต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับกรรมการต่อสู้กับเซียนมวยทุกอย่างนะครับนักกว่าชนะกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามวยผิดพลาดไปก็อย่าได้เสียกำลังใจผมก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก อย่างเต็มความสามารถทุกช่องนะครับนะให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับนะไม่ใช่มวยล้มไม่ใช่มวยยาไม่ใช่มวยของไม่ใช่มวยกรรมการใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็แพ้ได้ชนะได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนให้ผมทำคลิปนะครับนะวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube ถ้าเกิดว่าไม่มีพักยกเจ็ดเจ็ดผมเองก็คงจะไม่ได้ทำคลิปขึ้นวิเคราะห์ให้นะครับนะทางด้านของพักยกเจ็ดเจ็ดนี่ให้ผมทำคลิปวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้น YouTube นี่สัปดาห์ละห้าคลิปนะครับผมก็จะลองให้ก่อนสี่คลิปนะส่วนคลิปที่ห้าก็จะเป็นฟันทองหลังช่างช่องเจ็ดนะครับซึ่งก็ผลงานนี่มีความเสถียรมั่นคงมากๆนะครับผมเองก็พยายามตั้งใจที่จะให้ผลงานของฟันทองหลังช่างช่องเจ็ดเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็น เมนหลักนะจะเป็นเมนหลักว่าถ้ามวยช่องเจ็ดหลังช่างเนี่ย จะต้องมามาฟังผมก่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่า ผลงานจะพยายามให้เสถียรมากที่สุดนะครับความแม่นจะให้เสถียรมากที่สุดเพราะฉะนั้นฟันธงหลังจากช่องเจ็ดก็สามารถที่จะติดตามฟังกันได้หลังจากที่นักมวย ชั่งน้ำหนักเสร็จวันอาทิตย์นะครับก็จะลงให้เป็นคลิปที่ห้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สามนะครับนะซึ่งก็ท่านใดที่ยังไม่มีที่ลุ้นตู้เชียร์นะครับได้ข้อมูลดีๆจากผมไปแล้วอยากจะลุ้นอยากจะเชียร์อยากจะเอาไว้ออกตัวก็อย่าลืมนะครับนะ เข้าไปที่มีแอดนำหน้าครับนะ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การดูแลสมาชิกไม่มีการเอาเปรียบสมาชิกของพักยกเจ็ดเจ็ดแต่อย่างใดนะครับนะท่านที่อยากจะลุ้นมวยเดียวมวยสเต็ปมวยพักยกก็นะแอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดครับนะพยายามที่จะให้ผม ทำงาน มีมีกำลังใจในการทำงานถ้าผมชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์หลังช่างก่อนมวยชกชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามก็จะรับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับนะซึ่งที่ผ่านมานี่ผมก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดนะครับนะสัปดาห์หนึ่งก็จะมีส่วนมากก็จะมีนะครับนะจะมีโบนัสได้รับโบนัสนะครับ ก็ ปีนี้ปีนี้ก็จะสนับสนุนกันต่อไปนะครับนะปีหน้าก็สนับกันยาวๆเพราะว่าถ้าผมชนะ สี่ศูนย์ ก็แสดงว่าไม่มีใครสู้ผมได้แล้วนะครับในช่องนั้นนะครับนะเพราะว่า สมาชิกผมนี่ก็ตามผมเอาลุ้นไปเอาไปลุ้นไปเชียร์นี่คือพูดง่ายๆเลยชี้ตัวเล่นก่อนชกแม่นนะใครก็สู้ยากครับนะ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็อย่าลืมนะครับนะมวยหูผมพากเองทุกช่องนะครับนะก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับพากกันสี่วัน นะพากกันสี่วันส่วนรายสัปดาห์ก็มวยหูก็สามร้อยบาทนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รายวันก็วันละสองร้อยบาทมวยหู วี ไอ พี พวกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ สองพัน บาทอันนี้ก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กันเลยเพราะเครื่องเข้าเวทีการันตีว่าความเร็วไม่มีเป็นรองใครแน่นอนเนื่องจากว่าผมไม่ลุ้นไม่เชียร์อะไรทั้งสิ้นนะครับนะก็คอยจะดูแต่ราคาภาคแต่ราคาแล้วก็ดูจังหวะหล่นหลับนับน็อกให้กับสมาชิกเพียงอย่างเดียวนะครับก็ รายเสียงก็เดือนละสี่ร้อยรายเสียง วี ไอ พี ก็ความเร็ว ห้าจี ห้าจี นี่ใกล้เคียงกับมวยหูมากที่สุดก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับนะสนใจก็สมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก กันได้เลยผมภาคมวยแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะหาฟังได้ทาง YouTube นะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเอาไว้กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานอย่างผมนะครับนะจริงจังกับทุกท่านเลยนะครับนะการภาคการวิเคราะห์มวยของผมนั้นไม่มีการหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้นนะครับนะสถิติอะไรต่างๆนี่ผมเก็บด้วยตัวเองนะอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นสิ่งที่ผมทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เชื่อใครนะครับนะการวิเคราะห์มวยของผมก็มาจากมันสมองของผมล้วนๆนะครับผมไม่ตามใครใดๆทั้งสิ้นนะแพ้ชนะก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำเสนอให้ตลอดเมื่อเป็นเมื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วผมลงคลิปเมื่อไหร่ก็เสิร์ฟกันถึงบ้านนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะประจำวันเสาร์ที่แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถ่ายทอดทาง พี พี ที วี สามสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีจากเวที World Stadium ตะวันนาจัดโดยป่าชุนนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเงาอีทีปตททองทวีพบกับทางด้านของฝ่ายเมืองเด่นเมืองจันทร์ปมงคลอินมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับทางด้านของเงาอีทีนี่เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ก็ดูว่าจะชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยอาวุธมวยแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดหนักต่อยแม่นศอกอันตรายครับถือแต่สั้นๆทั้งหมัดจังหวะนอกวงมวยเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวไปเร่งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ถือว่าแรงลึกมากๆนะครับนะเหลี่ยมในมุนเบ็ดกระชากลากตีก็ถือว่าดำได้แข็งเด้งเข่าในโต้ได้ตลอดเลยมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ในยะไปที่ติดตัวคัดสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเงาอีทีปัจจุบันอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากจังหวัดยโสธรชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมดประมาณสักเจ็ดครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่หนึ่งและก็ยกที่สองแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับการแพ้น็อกในยกที่สองของทางด้านเงาอีทีก็โดนหมัดนะครับนะ ก็คือก็คือโดนหมัดคู่ชกลงไปนับแปดแล้วก็ขึ้นมาก็โดนยำอีกทีในกรรมการตัวบัตรก็จับแพ้ไปนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองเด่นเมืองจันทร์ปมงคลอินก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวหรือว่าจะได้ลอยกว่าด้วยด้วยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกแต่ว่ารับอาวุธของคู่ชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับอาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกพอใช้ได้หมัดศอกก็ดูว่าจะเป็นรองนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักลำเตะทิ้งก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับวงนอกนี่ยังไม่เก่งเท่าไหร่เดินมวยดุดันขนาดรู้แต่ว่าไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกอบในกดแขนและแขนแต่ตัวเร่งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีเข่าโยนแทงนี่แม่นนะตั้งแขนขึ้นไปเดินเข้าไปตั้งแขนยัดเข้าไปนี่ก็ถือว่าทำได้ดีประเภทไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้นะครับนะแล้วก็มีขวางในยัดไส้ดันแทงก็ถือว่าแรงลึกดีเช่นกันนะมีมันมีศอกคอยออกสวนสู้ระยะไปที่ตัวคัดสมองมดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเด่นเมืองจันทร์ปมงคลอินปัจจุบันอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนก็ดูว่าจะได้ลอยกว่าทางด้านของชกเล็กน้อยจากศรีสะเกษ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสักหกครั้งนะครับนะเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้นสองครั้งการแพ้น็อกของการแพ้น็อกของทางด้านเด่นเมืองจันทร์ก็เป็นมวยเข่านะครับก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทางด้านของเด่นเมืองจันทร์เป็นมวยเข่าแต่แพ้น็อกมวยเข่านะครับเพราะฉะนั้นโดนหนักๆแรงๆนี่จะมีวูบวาบเรรวนชวนเสียวไส้ตลอดครับสำหรับทางด้านของเด่นเมืองจันทร์ เพราะว่าทรงมวยนี่ค่อนข้างที่จะโคลงเคลงไปนิดหนึ่งนะ ข้อมูลทางด้าน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเด่นเมืองจันทร์ ที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเคยเป็นแชมป์นะครับนะเคยเป็นแชมป์ภาคอีสานแหละนะรุ่นหนึ่งรุ่นสามสิบสี่กิโลกรัมนะครับนะก็ถือว่ามีดีกรีเป็นแชมป์อีสานนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้นะครับนะทางด้านเงาอีทีนี่จะได้เปรียบนะจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกมวยการผ่านมวยแล้วก็ในเรื่องของหัวจิตหัวใจนะแล้วก็ฝีมือวงนอกนี่ทางด้านของเงาอีทีจะดีกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ทรงมวยนี่ประเภทเดินเข้าหาแต่ว่าการเก็บการอาวุธของคู่ชกนั้นยังไม่เก่งและก็ถ้าโดนหนักๆแรงๆก็มีวัวรีโดนชวนเสียวไส้ตลอดนะครับนะทรงมวยโคลงเคลงอ่ะพูดง่ายๆเลยโดนเตะก็เอียงไปเอียงมาโดนเข่าก็มีสะดุ้งอะไรประมาณนี้นะครับนะทำเขาได้แต่ว่าโดนมากๆก็ไม่ได้นะครับนะเป็นมวยเข่าที่แพ้มวยเข่านะครับนะการแพ้น็อกของทางด้านเงาอีทีหนึ่งครั้งเป็นการแพ้น็อกเพราะโดนหมัดแต่ทางด้านของเด่นเมืองจันทร์ไม่มีหมัดนะครับผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของเด่นเมืองจันทร์ไม่น่าจะเอาชนะน็อกทางด้านของเงาอีทีได้นะครับส่วนทางด้านของเงาอีทีเป็นมวยเข่านะครับนะซึ่งทางด้านของเด่นเมืองจันทร์การแพ้น็อกก็เป็นการแพ้น็อกด้วยการโดนเข่าผมก็เชื่อว่าถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นน่าจะเป็นทางด้านของเงาอีทีน่าจะมีโอกาสชนะน็อกมากกว่านะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับมวยคู่นี้ก็คงจะสู้กันคู่คี่สูสีพลิกไปมาเพราะว่าถือว่าเป็นมวยที่ขยันอาวุธด้วยกันทั้งคู่นะครับนะก็พิจารณาในทุกประเด็นโดยละเอียดแล้วก็ยังเห็นว่าทางด้านของเงาอีทีปตททองทวีครับมีโอกาสที่จะชนะในนี้อยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเงาอีทีปตททองทีวีนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฉมวกเพชรนายกเป็ดไทยบุรีพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแมนสิทธิ์เจนมวยที่นี่ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงฉมวกเพชรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าดูว่าจะเป็นดูว่าจะใกล้เคียงกันนะนะทรงมวยก็เป็นมวยไม่มีตาครับนะประเภทโดนหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับวุธของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกม อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นซ้ายหน้าก็ถือออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายถีบได้ตั้งซ้ายตั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธช้ากว่าเล็กน้อยนะครับนะแต่ก็ดูว่า ค่อนข้างที่จะจะมีน้อยไปหน่อยนะในเรื่องของอาวุธมวยภายนอกนะครับแล้วก็เหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งก็ดูว่าจะเป็นรองนิดๆแต่ว่าเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวไว้แน่นสู้เข่าในก็ถือทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยวงในนี่ขยันหมุนบิดกระชากลากตีก็คือพูดง่ายๆเลยตีได้ทุกจังหวะแล้วก็เหลี่ยมในหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะมีหมัดมีศอกคอยออกส่วนสู้ในยะปิติตัวข้าสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของฉมวกเพชรนายกเป็ดไทยบุรีปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับนะจาก ชกอยู่ที่จะชกอยู่ จะชกอยู่ศึกนี้มานานแล้วนะครับสำหรับทางด้านของฉมวกเพชรนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก สิบห้าครั้งนะ เคยแพ้น็อกให้แก่ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงหกครั้งเป็นการแพ้น็อกภายในสามยกมากที่สุดด้วยแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแมนสิทธิ์เจนิ่มก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันเลยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยไม่มีตานะประเภทเดินชนส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับก็คงจะดวลเข่ากันสนุกแล้วก็ทรงมวยนี่ทรงมวยนี่ประเภทอ่อนนอกแข็งในครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน อาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าในถือออกได้ดีนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆนะครับนะศอกนี่จะออกได้เป็นชุดๆเลยนะโดยเฉพาะศอกทัดมาลา จะฟันกันรัวๆเลยครับนะ แบบปักษาแหวกรังอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เรื่องของศอกนี่ดูว่าจะได้ จะได้เปรียบทางด้านของคู่ชกนะครับแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกนี่ก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับหักล้มเททิ้งแล้วก็เกี่ยวขา หักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำได้แก่งเลยนะแล้วก็มีลูกหักพวงมาลัยด้วยครับสำหรับทางด้านวงนอกเดินมวยก็มีวุฒินำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวเร่งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกเลยนะเป็นมวยที่คีบคอตีสวยนะครับนะคีบแล้วก็รูดรูดลงมาตีนี่เก่งเลยนะหมุนบิดกระชากแล้วตีก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ในยับเดียวตัวคัดสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของแมนสิทธิ์เจเนมปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็แก่กว่า สี่ ปีนะครับนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากันจากชัยภูมิเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็เวทนี้เลยครับนะหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสักสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งเป็นการอ่าเป็นการชนะน็อก ด้วยศอกนะเป็นเพราะเป็นมวยที่ศอกเก่งอยู่แล้วแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกหนึ่งครั้งที่เวทีตะวันนาครั้งล่าสุดนะครับ วันนั้นนี่ก็แลกศอกกันอ่ะแต่ว่าตัวเองก็โชคร้ายไปนิดหนึ่งก็แพ้แตกไปนะ หมอก็เลยจับแพ้ไปในยกที่สามนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้ก็คงจะปล้ำฟัดตีเข่าในกันสนุกเลยนะครับนะแต่ว่าถ้าในเรื่องของหัวจิตหัวใจนี่ผมในเรื่องของหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะแต่ถ้าทรหดมันอยู่มันสำคัญตรงนี้นะครับมวยคู่นี้สำคัญอยู่ที่ท่าทรหดนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงแม้ว่าจะเป็นมวยเดินหน้าท้าชนแต่ถ้าเกิดว่าโดนหนักๆแรงๆนี่จะแพ้น็อกง่ายนะครับนะบางครั้งบางคราวนี่โดนเตะขาสองสามทีนี่ก็แพ้น็อกแล้วคือเป็นมวยที่ทำเขาได้แต่ว่าไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ไม่ว่าคู่ต่อคู่ต่อสู้จะออกอาวุธอะไรมาในทางด้านของฉมวกเพชรนี่จะป้องกันไม่เป็นพอป้องกันไม่เป็นนี่ถ้าโดนหนักๆแรงๆจังๆก็หล่นได้ตลอดก็ทำให้มีสถิติการแพ้น็อกถึงหกครั้งแล้วก็เป็นการแพ้น็อกภายในสามยกด้วยนะครับมวยแบบนี้ก็ถือว่าอันตรายมากๆนะครับนะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วแพ้น็อกภายในสามยกหรือว่าหล่นภายในสามยกนี่เราก็จะทำอะไรลำบากนะครับส่วนทางด้านของแมนนี่ทรงมวยนี่อ่อนนอกแข็งในเลยนะ ดูออนแอนออนแอนแต่ว่าเป็นมวยที่แพ้ยากครับแพ้นอกยากแล้วก็สู้ตลอดเลยสู้ยิบตาเลยเพราะฉะนั้นต้นๆนี่ทางด้านฉมวกเพชรก็อาจจะออกนำก่อนนะส่วนทางด้านของแมนนี่เป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่ผมเชื่อว่าน่าจะน่าจะเบียดนะน่าจะเบียดแล้วก็พลิกเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆพิจารณาแล้วก็ให้ทางด้านของแมนสิทธิ์เจเนมครับมีโอกาสที่จะชนะพลิกชนะนะบอกว่าพลิกชนะนะครับนะ ในนัดนี้ในอัตราส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าทางด้านของแมนซิเจเนมนั้นเป็นมวยที่แพ้นอกยากยังไงก็สู้ยันห้ายกนะครับแต่ว่ารูปแบบเกมรูปลุ้นการเชียร์นี่ต้นๆก็จะต้องเข้าที่ทางด้านฝ่ายแดงไปก่อนถ้าชอบน้ำเงินมันผมก็คอยช้อนรองเอาในประมาณสักยกสามยกสองยกสามประมาณนี้นะครับนะก็ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของแมนซิเจเนมนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิชัยชอจรบุญพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรวิชัยนี่เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบูนเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อยแม่นนะครับนะแล้วก็ เป็นมวยที่ต่อยแม่นมากๆอ่ะนะอาจจะดูไม่หนักไม่แรงแต่ว่าคู่ชกโดนเข้าไปก็หล่นได้ตลอดนะครับหรือว่าแม่ออกอาการได้ตลอดเลยแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆด้วยนะครับนาทีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักพวงมาลัย เททิ้งนี่ถือว่าเก่งเช่นกันนะครับนะแล้วก็เดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวไปทั้งสู้เข่าในก็ถือทำได้ละคอตีเหนียวมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกเลยนะตั้งแขนโยนโยนเข่าเข้าไปก็ถือว่าทำได้เก่งนะไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้นะครับวงในก็มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรวิชัยปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะนัดนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ก็ถือว่าเพิ่มเวทขึ้นมาชกสบายๆนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสักยี่สิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งและก็ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของเพชรวิชัยน่าจะยืนระยะ ครบห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรพอเจริญแพทย์ก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวเสาทะเลพอๆกันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบูนเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยก็ค่อนข้างที่จะ โคลงเคลงเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยความแข็งแกร่งแข็งแรงหรือว่าลักษณะความเขาเรียกว่าความสวยงามของทรงมวยของทรงนักมวยนี่เทียบเคียงกันแล้วนี่ทางด้านฝ่ายแดงจะดีกว่า อาวุธมวยหลักนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูว่าจะออกเป็นรองครับนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกขาล้มเททิ้งก็ถือทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดปฏิกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือทำแล้วคอตีเหนียวแล้วก็มีขวางในไส้ดันแทงก็ถือว่าแรงเล็กเลยนะมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ในยกติโตครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของยอดเพชรพอเจริญแพทย์ในอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เก้า เท่ากันนะจากโคราชนะครับในชกเวทน้ำหนักประจำในใจใหญ่กว่าก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสักสามสักยี่สิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งแล้วก็ เป็นมวยที่นานๆก็จะชกทีนะครับนานๆจะได้ชกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ความเชื่อถืออะไรต่างๆนี่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของยอดเพชรยอดเพชรก็ต้องบอกว่าเป็นมวยที่มีประวัติในวงการมวยนั่นเองนะครับ มวยคู่นี้ก็คงจะเป็นประเภทเสาโทเล็กชกกันอะนะทางทางมวยนี่ทางด้านของยอดเพชรจะต้องเดินเข้าหาเพราะว่าเพชรวิชัยเนี่ยจะชกวงนอกเก่งกว่านะครับนะก็ปล้ำในก็คู่ขี้สูสีพลิกไปมาแต่ก็ยังดูว่าในเรื่องของบรรยากาศหน้าเสือนะเพราะว่าชกตะวันนาก็เหมือนเป็นบ้านของทางด้านของเพชรวิชัยนะครับนะเพราะตะวันนาก็อยู่ในเครือของ ค่ายมวยโชคมีชัยนะสอโชคมีชัยนะครับ เข้าไปก่อนนี่ผมดูว่าจะมีราคาออกนำก่อนนะแล้วก็สามารถแต่งตัวได้ก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ปลายๆนะครับนะก็ให้ทางด้านของเพชรวิชัยมีโอกาสที่ชนะในนัดนี้อยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จะเห็นว่าทางด้านของเพชรวิชัยเป็นมวยที่ชกเวทเล็กกว่านะครับมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ไม่เคยชกเกินนี้นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรจะชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ถือว่าเป็นเวทพิกัดน้ำหนักของทางด้านของยอดเพชรเพราะฉะนั้นอาจจะพลิกชนะไปได้ในยกท้ายๆก็เป็นได้นะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรวิชัยชอจละบุญนะครับ คู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรพะงันทีเด็ดเก้าเก้าพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยทางด้านฝ่ายแดงต่อให้สองปอนด์หน้าแดงนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรดำนี่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านของเพชรพะงันก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับ ลูกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกและก็ทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกม อาวุธมวยหลักก็แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกขาล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำกล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือทำแล้วคอตีเหนียวมีขวางในซ้ายดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงเล็กเลยนะหมัดศอกก็ออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่า ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรส่วนทางด้านของข้อมูลทางด้านเทคนิคก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรจากพัทลุงชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสัก ห้าสิบห้า ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก สี่ ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง สอง ครั้ง ส่วนทางด้านของเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยอาวุธมวยหลักๆนี่ก็แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีนะนะหมัดศอกก็ดูออกตลอดแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็ไม่ค่อยมีอาวุธนำเท่าไหร่นะครับมาไม่บางครั้งบางคราวนี่ก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะก็ ประกบในก็ปลำพัดตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวเป็นนักสู้ของในก็ถือตะคอตีเหนียวนะมีขวางในไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าโดนหนักๆแรงๆก็จะมีวุบวับเรรวนชวนเสียวไส้ด้วยเช่นกันก็คือประเภททำเขาได้แต่ว่าตัวเองโดนก็ไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะครับนะหัวจิตหัวใจนี่ดูว่าจะเป็นรองนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรดำพอเจริญแพทย์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรจากสระบุรีนะครับนะชกเวทน้ำหนักประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะนัดนี้ชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ได้เปรียบสองปอนด์ผมก็เลยดูว่าไม่ได้เปรียบนะครับดูว่าไม่ได้เปรียบเพราะว่าเป็นน้ำหนักของตัวเองอยู่แล้วนะครับนะถึงแม้ว่าทางด้านของผู้ชกไม่ไม่ต่อให้ตัวเองก็ต้องชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์อยู่แล้วนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรพะงันก็ถือว่าลดน้ำหนักลงมานิดหน่อยนะครับนะก็คู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อให้สองปอนด์นะครับนะทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เลยดูว่าจะไม่ได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักนะครับนะก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสี่สิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงถึงแปดครั้งนะครับนะก็ถือว่าเป็นมวยที่มีสถิติการแพ้น็อกมากกว่าการชนะน็อกคู่ต่อสู้นะครับนะก็สามารถที่จะพออนุมานได้ว่าทางด้านของฝ่ายเพชรดำเป็นมวยที่ เป็นมวยที่ ความหนักแรงของอาวุธนั้นไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่นะครับส่วนท่าทรหดนั้นทีต่อทีนั้นผมดูว่าเป็นรองเพราะว่าแพ้น็อกง่ายเป็นนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็ถ้าเกิดว่าเข้าทางด้านของเพชรดำก็ใจก็จะเต้นเต้นตุ้มตุ้มต่ำๆเพราะว่าไม่รู้ว่าจะหล่นหลับโดนนับโดนน็อกเมื่อไหร่นะครับนะมวยคู่นี้ก็พิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ยังให้ทางด้านของเพชรพะแนนเพชรพะงันทีเด็ดเก้าเก้าครับมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรพะงันทีเด็ดเก้าเก้านะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการ ช่อง สามสิบหก นะ พี พี ที วี สามสิบหก ท่อน้ำไทยจะถ่ายทอดทุกวันเสาร์ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับนะสำหรับ สัปดาห์สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็จะลงให้สองคลิปนะครับนะก็จะเป็นสี่คลิปส่วนคลิปที่ห้าเป็นฟันทองหลังช่างช่องเจ็ดก็ติดตามได้หลังจากช่องเจ็ดชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ